ดาวเรามีรางวัลใหญ่นะ เฮ้ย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  อุ้ย
รางวัลใหญ่ค่ะ
อุ้ย อุ้ย
แป๊บนะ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 
อุ้ย ยาวา
เยาวราชกรุงเทพนะครับ
อุ้ย
ปอเปี๊ยะ
มันมีอะไรเฮ้
อุ้ย
ย อุ้ย
ผู้ใดสิได้
ใครก็ได้ใครก็ได้ไม่สนอ่ะไม่รู้
ว่า
ผู้ใดจะได้รางวัลนี้นะคะ รางวัลใหญ่ของเราค่ะ ในปีนี้ค่ะทุกคนใครจะได้นะคะ
เออ
เดี๋ยวเราจะจับรางวัลใหญ่แล้วนะคะ
พี่ครับมีเช็คของไหมพี่มีไหม
เอา
ว่ามันปลอมหรือมัน แค่อยากรู้
พร้อมปล้นมากเลย
แค่อยากรู้
เปิดไหมเปิดไหม
ก็แบบมีเอ๊ะมันจริงไหมหรือว่าข้างในเป็นลูกอมอย่างเงี้ยไม่ใช่
อยากเปิดไหมหรือว่าเอาไว้
อุ้ยของจริง
โอ้ ย
ของแท้ค่ะของแท้
อธิบายกติกาหน่อยเราจะทำอะไร
เราจะจับรางวัลเพื่อลุ้นรับสร้อยคอทองคำค่ะทุกคน
เออ
และวินาทีนี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ดูนะ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นว่าใครจะได้
ที่งงเลยนะว่าตอนแรกทุกคนอยู่ตรงนู้นเว้ย พอจับปุ๊บใช่ป่ะทุกคนไม่ออก และคนแรกที่ได้ออก
ก็คือ แต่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  เฮ้ยเฮ้ยดาวดาวใครใคร
ต่อเต่า
เฮ้ย
เฮ้ย
คนแรกก็คือ
มา
ไอ้เตย
เอา
จับออกจับออก
และคนที่สองได้แก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่
แต่แต่ไม่มา
ต่อเต่า ไอ้เตย
เฮ้ย
และคนที่สามเอาไปเนี่ย ได้แก่
แต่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 
พายุ
คนที่สี่คนที่สี่
ได้แก่
น้องที่สวยสุด
ใครอ่ะ
น้องชา
เหลือ3คนนี้นะครับ
ผมไม่ด้วยเลย
โอเคโอเค
ห้าคน
เหลือ5คนเหลือ5คน ใครเอ่ย
ได้แก่
ใครใครใคร
น้องนิว
เฮ้ย
แล้วคนนั้นได้เลย
เอ้ ยออกแล้วกติกาเป็นอย่างนี้นะถ้าชื่อผมสุดท้าย จับใหม่ทั้งหมดเฮ้ย
จับไม่
เฮ้ย
จับไม่จับไม่จับไม่
มาสี่คนสุดท้ายเอ้ยเอ้ยดูมันลุ้น
ปวดเสีย น้องแจม
สามคนสุดท้ายครับตอนนี้ ตื่นเต้นมาก ดูดิใครจะได้ เฮ้ย
แกง
เหลือ3คนอยู่ในนี้นะครับมีลุงปิ๊งบาส มา เฮ้ย เริ่มบนละเริ่มบนละ
บาส
ทำไมมันลุ้นจังวะ ผมก็โคตรลุ้นเลยนะ
ไอ้ปิงออกไป ไอ้ปิงออกไป
เดี๋ยวอธิบายนิดนึงถ้าในกล่องนั้นเป็นชื่อผมปิ๊งได้ไปเลย แต่ถ้าเป็นชื่อปิ๊ง จับไหมเอ้ย มา
นะโม
มา เอา
ชี้ชะตาพี่มา
ชี้ชะตาเลยอันนี้
ถ้ามันจับไม่นี่คือแบบกูคือสิสุดยอดแท้นะ
มาดูดิ
อุ้ยมือกระสั่น
ขอร้องขอร้องจริงจริงจริง
ความหวังหมู่บ้าน ฉันคือความหวังของหมู่บ้าน อุ้ย
อุ้ย อุ้ย เอาแล้วครับจะเป็นใครเอ่ย
ปิ๊ง มันคือผิดแท้
อุ้ย สุดยอดมาก
อุ้ยมันเกิดขึ้นได้จังไหนสงสารนี่ปิงอ่ะ
โอ้ย
ตายแล้วอ่ะ
หลวงพ่อผมดีหลวงพ่อดีหลวงพ่อดี
เดี๋ยวไปเก็บขยะ เดี๋ยวไปเก็บขยะกัน
เกมสุดท้ายนะ จับได้ปั๊บเอาเลยอ๋อโอเค มา
มันจะลุ้นเหรอ
ไม่ให้เธอจับ
ลุ้นหูร้อนเลยตอนเนี้ย
โอ้ย
กูร้อนตั้งแต่
อันนี้คือจับมาจนหมดแล้วนะสุดท้ายแล้วจริงๆชื่อคนไหนได้คนนั้นเอาไปเลย ทองคำนะครับ มา
และถ้าดาวฟินเวอร์พร้อมเชิญครับ
ดวงสู้ไม่ได้สู้คุณใสเอา
นี่ครับทุกคนกำลังลุ้นอยู่
นะโม
เฮ้ย สุดท้ายแล้วมาดูว่าใครจะได้ เอ้ย
โอ้ยใจฉันใจฉัน
พี่เลิกคั่วทีขอลอง
กำไว้แน่นๆเรา
กำไว้แน่น
ห้ามดูห้ามดูห้ามดู เออเอาห้ามแอบดูเอาหนึ่งดูดิจะเป็นชื่อใคร
มีชื่อพี่อยู่ในนี้ไหม
ใครเอ่ยลุ้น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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่แกง เหรอ
ใครอะ
ต่อเต่า
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยมามามา
มานี่มานี่
เฮ้ย
จับออกจับออก
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดาวเดี๋ยวไปเลย
ๆสองคนแรก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต่อเต่าไม่ได้
ต่อเต่าออกค่ะ
มาครับสองคนนี้ใครจะได้ อุ้ยโคตรพลิกเลยนะเป็นสองคนแรกที่ออกก่อนเลยนะ อุ้ยแล้วกลับมาอีกอ่ะอุ้ย
มึงอย่าตีกันนะ
พี่ดูหน้าปิ๊ง คนสุดท้าย
ไอ้ปิ๊งคดีพลิกมาก
เอา
กูได้เติ้ล
กูได้ กูได้
เอาดาว เลยหนึ่งไป
ข้างหน้ามีสระเอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเหมือนกัน
แม่หนึ่งดีใจเกอร์เลย
ก็ทั้งคู่มีทะเลเออ เอา
ต่อเต่านี่ฮาแล้วเนี่ยนั่นไง
เดี๋ยวบอกผมเมื่อไหร่บอก
ไม่โทรไม่โทรไม่
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวกูก็มี
กูคนเดียวมึงสระอี
ก็มีไม่โทรไง
เออ เฮ้ยลุ้นมากเลยอ่ะใครวะ ตั้น
หลวงพ่อช่วยได้
นี่ครับทองให้ดูเลยอ่ะ
โอ้ยลงมาเอ้ย
ดวงดีจัง
โอ้
สงสารอีปิ๊งอ่ะ
ขนาดออกไปแล้วนะ
ตีไม่ได้หรอกเจ้า ผมออกคนที่สองไงนะเนี่ย
เอาเลยมอบเลย
อย่าไป
ทันแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขา
แปรรูปแปรรูป
อย่าไปจำอย่าเอาไปจำนะ
แปรรูป
เดี๋ยวผมมาแล้วผมไปแปรรูปก่อน
ปิ๊งอะปิ๊งมันสู้จนสุดท้ายแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมไปแปรรูป
เดี๋ยว เดี๋ยว จะดูลูกน้องเธอ ไปแล้ว